สวัสดีครับทุกคนช่วงนี้ผมกลับมาเป็น นักศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากห่างหายจากวงการการเรียนไป 10 กว่าปีนะครับ ประมาณ 14-15 ปีเนี่ย ก็ค้นพบว่าทุกวันนี้มันไปไกลแล้ว กลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งก็ไป เดี๋ยวนี้เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ รอบนี้ก็เป็น แท็บนะครับ S10 FE นะ ซื้อแท็บ FE นะครับ ในกล่องเขาก็จะมีตัวเครื่อง ปากกาให้ แล้วก็มีสาย USB Type C to Type C ให้ชุดหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีอะแดปเตอร์เนาะ ส่วน cover case ที่เป็นคีย์บอร์ดแบบเนี้ย แล้วปุ่มดีด้วยนะ หมายถึงว่ากดแล้วมันแบบมันระยะห่างก็ไม่ได้แคบมากนะครับ ระยะห่างของมันอะ ระยะห่างของคีย์บอร์ดก็ไม่ได้แคบมากนะครับ ระหว่างปุ่มกดเนี่ย แล้วก็ สัมผัสมันอะมันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ ลืมบอกไปตัว cover เนี่ย ของผมไม่ทันรอบ pre-order ที่เขาบอกว่า จะแถมนะ แต่ก็ยังทันไอ้ที่เป็นรอบเกี่ยวกับแลกซื้อ 500 กว่าบาทนะครับ จาก 2,000 กว่าบาทเลยนะ ก็เหลือ 500 กว่าบาท ยังพอมีเวลาเหลือ ดูนี่ดูนี่ เดี๋ยวทำนี่ให้ดูนะครับ ก็ โน้ต ในเนี้ยผมก็เพิ่งได้ลองใช้ นะ ไอตัวโน้ตมันทำแบบนี้ได้ด้วยอะ นิดหน่อยเผื่อเพื่อนๆจะไปดูต่อกันเองนะ ก็เดี๋ยวเข้าไปให้ดู อันนี้ลองสร้างใหม่สร้างโน้ตใหม่ขึ้นมานะครับ ยังไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวขอขยับมือโจทย์คณิตศาสตร์ ดูนี่นะ ลอง 30 บวก 30 เท่ากับ เฮ้ย มันตอบ 60 ได้เลย ลองอีกอันนึงนะ รูท2บวก4เท่ากับ นี่ 5.414 เจ๋ง แต่ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นของใหม่ไม่ว่าจะเป็นโน้ตใน Samsung ตัวไหนก็น่าจะทำได้นะ แต่ว่ากลับมาเรียนรอบนี้มันมีอะไรเจ๋งๆเยอะเลยอะ เรียนผ่าน PDF อย่างเงี้ยโน้ตลงไปได้เลย เขียนลงไปได้เลยอย่างเงี้ย เนี่ยอยากคอมเมนต์อยากโน้ตอะไร ก็สามารถ
ที่สำคัญคือแอปโน้ตเนี่ยของ Galaxy Samsung เนี่ยใช้ฟรีแล้วฟรียาวๆเลยนะครับ
ดีมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ เขาเรียก tablet แบบราคาสมเหตุสมผลอุปกรณ์ไม่น่าเกลียดนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะ Tab S10 FE นะครับ ของผมเป็นรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นจอกว้างจอกว้างมัน 13 นิ้วมั้ง13.2 นิ้วมั้ง อันนี้น่าจะ 10.9 อ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สนใจหรือว่า อยากลองนะครับ ก็ลองสอบถามโปรโมชั่นร้านต่างๆ ผมว่า น่าจะโปรโมชั่นแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกัน ลองถามดูนะครับ เราเป็นคนซื้อนะถามให้รู้เรื่องถามให้เข้าใจ แล้วก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ ไปลองเล่นดู เฮ้ยแต่คีย์บอร์ดมันเหมือนคีย์บอร์ดเลย <laughs> มันดีมากๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ถ้าสนใจก็ลองกดลิงก์ดูนะ สวัสดีครับ